AI หรือปัญญาประดิษฐ์ คือเทคโนโลยีที่ทำให้คอมพิวเตอร์หรือเครื่องจักรสามารถทำงานได้อย่างหลากหลาย หลายคนมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าการใช้ เอ ไอ อาจจะทำให้บางงานถูกแทนที่ด้วยระบบอัตโนมัติแทนมนุษย์ เรามาลองฟังความคิดเห็นของคนที่ใช้ เอ ไอ กันค่ะ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง
เคยมีประสบการณ์ใช้ เอ ไอ ในการเรียนหรือการทำงานไหมคะ แล้วก็ใช้ทำอะไรคะ
มีครับก็สำหรับผมก็คือใช้ในด้านการเรียนพวก ChatGPT ในการแบบช่วยหาคำตอบหรือว่าเป็นแนวทางแบบโจทย์อะไรยากๆที่แบบเราไม่ได้รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีเหมือนกันค่ะ หนูก็ใช้ ChatGPT นะคะในการทำโครงงานค่ะ เหมือนว่าแบบเราตั้งสมมุติฐานตั้งจุดประสงค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เรายังไม่ได้เป็นการแบบไปทดลองทำจริงๆ ChatGPT ก็คือจะหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็แบบคัดกรองมาให้เราว่าเออผลประมาณไหนประมาณนี้ค่ะ
มีเหมือนกันค่ะแต่ใช้แบบว่าในการทำงานแล้วก็พวกเฉลยแบบว่าเนื้อหาที่เราใช้เรียนนะคะ
ใช้วางแผนไปเที่ยว
ส่วนใหญ่ก็ใช้แค่วางแผนไปเที่ยวอะค่ะ
ใช้ค่ะ ปกติก็ใช้อยู่ก็ใช้ช่วยงานในตอนที่เราคิดไอเดียเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นก็คือมีตั้งแต่เริ่มแบบว่าคิดโครงการว่าเราจะทำอะไร แล้วก็เราอยากได้อะไรบ้างจากโครงการนี้ก็คือเราอยากได้เหมือนอยากได้มุมมองหลาย ๆ มุมมองจากหลาย ๆ ที่ประมาณเนี้ยค่ะแล้วเราก็สามารถกำหนดได้ได้ได้ด้วยว่าเราอยากได้ จากกลุ่มประเทศไหน เอาไปใช้งานเพื่ออะไรอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
คิดว่า เอ ไอ ช่วยลดภาระในการทำงานไหมคะ
ก็ค่อนข้างช่วยลดภาระนะครับ ก็คืออย่างเช่น สมมติว่าผมแบบไม่เข้าใจโจทย์ข้อนี้เลย ผมก็อาจจะลดการถามเพื่อนลดการถามครูมาถามแบบให้ เอ ไอ มาช่วยหาคำตอบแทนอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบเหมือนว่าเป็นการอ่านไปในตัวด้วย โดยที่แบบเราไม่แบบไม่จำเป็นที่จะต้องแบบไปรบกวนของคนเวลาคนอื่นด้วย
ใช่ค่ะ ก็แบบว่าลดไปอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าเหมือน เอ ไอ เนี่ยมันแบบประมวลผลเร็วมากเวลาเราถามคำถามอะไรไม่ว่าจะแบบยากๆ คือมันก็แบบรวดเร็วในการหาคำตอบมากๆค่ะ
ลดเหมือนกันค่ะแบบมันรวดเร็วแล้วก็ใช้ง่ายแบบทุกคนใช้ได้คือเราอยู่ที่ไหนเราก็ใช้ เอ ไอ ในการแบบว่าตอบคำถามในสิ่งที่เราอยากรู้ได้ค่ะ
ช่วยค่ะ
เพราะว่ามันช่วยทำให้งานทำงานมันง่ายขึ้น
คิดว่าช่วยอะค่ะ เพราะว่าปกติตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราทำงาน work from home ใช่ไหมเราก็เหมือนแบบเราคิดคนเดียวอยู่ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเหมือนมีทีมอะหลาย ๆ คนมาช่วยเราทำงาน แล้วก็ย่นระยะเวลาในการตบตีกับตัวเอง ก็คือมันมีอีกคนหนึ่งที่คอยคุยกับเรา
แล้วก็กังวลไหมคะว่า เอ ไอ จะมาแทนที่ในการทำงานในอนาคตอะค่ะ
ส่วนตัวผมเนี่ยไม่กังวลเพราะว่าผมเชื่อว่าแบบมนุษย์ทุกคนมีความสามารถที่เหนือ เอ ไอ อยู่แล้ว แบบเราสามารถที่จะทำอะไรให้แบบมันเหนือมากกว่านั้น เพราะว่า เอ ไอ เนี่ยมันทำตามคำสั่งของคน ถ้าไม่มีคนสั่งมันมันก็ไม่ทำสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องพัฒนาตัวเองไปในทุกวัน
ส่วนตัวหนูค่อนข้างไม่ค่อยกังวลค่ะ เพราะว่าเหมือนใกล้ๆเหมือนที่เพื่อนบอกเลยค่ะว่าคนกับ เอ ไอ อ่ะเราก็แบบเป็นคนควบคุมเป็นคนสั่ง เอ ไอ ให้ทำตามเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนหนูก็ไม่กังวลเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเรามองในมุมมองของนายจ้าง คือเราก็สามารถลดต้นทุนได้เยอะเลยค่ะ
ไม่กังวลค่ะเพราะว่าบางงานที่ทำมันต้องเป็นคนทำอยู่แล้ว
ว่าไม่เพราะว่าเพราะว่าคำตอบจาก เอ ไอ อ่ะผลท้ายเราไม่สามารถนำมันไปใช้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ผลท้ายเราต้องใช้เรานี่แหละในการคิดว่าสิ่งที่ เอ ไอ ตอบมาเอาไปใช้ได้จริงหรือไม่เพราะบางครั้งอ่ะเราต้องถาม เอ ไอ ว่าโมหรือเปล่ามีการใช้งานที่ไหนจริงหรือเปล่าด้วยไอเดียของคุณอะไรเงี้ยซึ่งมันก็จะตอบมาว่าเปล่าอันนี้คิดขึ้นมาให้เฉยๆอ่ะเพราะฉะนั้นก็เราก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วการใช้ เอ ไอ ช่วยย่นระยะเวลาแต่ไม่สามารถนำไปใช้จริงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอ ไอ สามารถช่วยลดภาระงานในหลาย ๆ ด้านได้ โดยเฉพาะงานที่จะต้องทำซ้ำ ๆ หรืองานที่ต้องใช้การคำนวณ การวิเคราะห์ที่มีปริมาณมาก ๆ เช่น การประมวลผลข้อมูล การจัดการข้อมูลอัตโนมัติ แต่ในอนาคต การใช้ เอ ไอ อาจจะทำให้บางงานถูกแทนที่ด้วยระบบอัตโนมัติมากขึ้น แต่ก็ยังมีอีกหลาย ๆ งานที่มนุษย์ยังสามารถทำต่อไปได้ค่ะ